เฮ้ยตด <laughs> ตดเหรอ ตดเหรอ <laughs> ทำไมทำไมตดอ่ะ
ห้องน้ำดีกว่าถ้ากห้องน้ำ
ถ้ากะ toilet นะ
ห้องน้ำเหรอ
เออ นั่นไง toilet
ห้องน้
โอ้เป็นตด อ๋อ คนเยอะมากนะที่นี่ แล้วก็ของกินเยอะด้วยแหละ <laughs> เราคิดว่าเราจะมาซื้อเนื้อกันนะฮะทากะ you can order ดิ can order I pay เอ่อ อ่า อันนี้ดีไหมอันนี้ดีอันนี้ดีกว่าอันนี้ อ่ะ อ่ะ
牛タン牛タン串。
อ่าเราจะมาทดลองกันนะฮะ ทดลองอันนี้นะฮะ เก้าร้อยอันนี้กี่บาทเงินไทย
สามอ่า สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทโอเค ไม่แพง ไม่แพง มอ มอ ทดลองฮะเห็นทุกๆคนเขานั่งกินกันที่นี่แบบ เป็นเหมือนสวนสาธารณะ แล้วกินแล้วก็จะได้เห็นวิว อ่าภูเขาไฟฟูจินะทุกคน เป็นเหมือนเหมือนแคมปิ้งใหญ่ๆถ้าเกิดเรามองมองอีกมุมหนึ่งก็เป็นแคมปิ้ง ให้สำหรับทุกคนมานั่งกินกัน กิจกรรมครอบครัวมองมองไปไกลๆตรงนู้นเห็นไหมทุกคนเห็นนี่นี่ ภูเขาไฟฟูจินะทุกคน แต่วันนี้เป็นวันหยุดนะเทศกาลเหมือนเป็นวันเทศกาลหยุดเทศกาลคนเยอะมาก นะทุกคนใครอยากมาก็ลองแวะมาเที่ยวดูนะ เขาบอกว่าคนจะเยอะเกือบทุกวันนะที่นี่นะ อืม เดินทางมาจากญี่ปุ่นก็จะประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงใช่ไหมมาที่นี่สองสามชั่วโมงนะ สวยมากทุกคนสวยมากสวยจริงๆยับ
はい
โอเค อ่าอาทากาลองก่อน try try first one อ่า กินเลยหนึ่งคำ ร้อนใช่ไหม
อืม
ร้อนร้อนไหม
อร่อย
อร่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ทุกคน ควันขึ้นเลยนะเห็นไหมนี่ร้อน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 อ่ะเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูทุกคน มานี่ อืม
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อืม
มันคืออะไรอันนี้คืออะไร
牛タンタン牛タン
มันคืออะไร ไอ้จริงว่านี่
อืมใช่
บีฟใช่ไหมอืม อร่อย
พูดภาษาพูดภาษาไทย
อืมลิ้น
ลิ้น
ลิ้นวัว
ลิ้นวัว
ลิ้นลิ้น ลิ้นลิ้นวัว
ลิ้นวัว
อืม น่าจะเป็นลิ้นวัว อร่อย อร่อย อืม อืม อร่อย อืม ตกไม้ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะทุกคน อร่อย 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 นี่เลยร้านนี้นะ มาลองชิมดูอืม อร่อย อร่อย ก็จะลองอันนี้นะนี่ทุกคน นี่เอออันนี้
นี่เหรอ เออเดี๋ยวอันตัววากิว วากิวもう一本ください。
อ่ะ แล้วก็
はい。
นี่ทุกคนผมจะลองอันนี้ดู
これ今の時期だからこうやってお店をやってるんですか？一年中やってるわけじゃないですよね。
อืมแต่อันนี้เป็นเงินไทยเท่าไหร่
เออ
คิดว่า
สามร้อยเยนเอ่อ สี่ร้อยสี่ร้อยบาท
อ๋อโอเค
ประมาณนะ
ไม่แพงโซโซ อ๋อ นี่นะทุกคน อย่าลืมมาอุดหนุนคุณลุงเขาด้วยนะ ลูกสาวคุณลุงน่ารักนะ
牛タン串と
อ่า นี่เมื่อกี้ผมลองอันนี้ไป อร่อย น่าจะเป็นลิ้นลิ้นของวัว อันนี้ผมจะลองกันใหม่นะนี่ทุกคน นี่นะที่ผมสั่งไว้เมื่อกี้นะฮะ เหมือนที่นี่เขาแบบว่าทำแบบไม่ต้องสุกเยอะเป็นแบบสุกกำลังพอดีพอดี
黒豚骨。あ、豚骨、黒豚骨。はい。はい。きゅうひゃくえんになります。
อ่าได้มาแล้วทุกคน test เลย try one
จริงเหรอ
เอาเลย อ่า อ่าฮะ เยี่ยมเลยเอาไป ร้อนไหม อร่อยไหม อร่อยมากเหรอ โอ้
อร่อยมากมาก
นี่นะฮะอันที่เราสั่งไว้เมื่อกี้นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วนี่นี่เราจะชิมดู อืม นุ่มมากเหรอ
นุ่มมากเหรอ
นุ่ม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืม อืมอร่อยนะ อืม อืม แบบว่าฟินมากทุกคน โคตรฟินเลยนุ่ม แล้วก็อร่อยด้วย อืม ฮะเมื่อกี้เราซื้อน้ำจากร้านนี้นะฮะเขาเขียนว่าน้ำจากภูเขาไฟฟูจิ ใช่ไหม ฟูจิซันซัน อืม นี่นะฮะข้างหลังก็เป็นภูเขาไฟฟูจิจริงๆก็น่าจะเป็นน้ำมาจากภูเขาไฟจริงๆแหละ <laughs> นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นของของฝากนะ น่าจะเป็นงาน handmade นะ ใช่ไหม handmade นะ โอ้ เออ handmade ไปไหนนู่น ตรงนู้นมีของเยอะแยะเลย ที่ open อะไรวะ เป็นเหมือนสถานที่รวมๆของทุกคนมาแบบเหมือนมา holiday อะไรเงี้ยนั่นก็มีบีฟนะ ของกินเยอะแล้วก็ ถือว่าตื่นเต้นนะทำให้เราตื่นเต้นได้ เพราะว่าของกินโคตรเยอะ แล้วก็ที่นี่จะรถสวยๆทุกนั้นเลย ทุกคนก็แต่งมีรายละเอียดสวยมาก เอ่อของกินเยอะไม่ต้องกลัวอดเลยฮะ ถ้าทุกคนชอบกินเนื้อนะ บอกเลยสวรรค์ ลองเข้าไปดูไหม Take a look take a look inside ไป take a look Hello Tuki come on นี่นะทุกคนไม่ต้องกลัวอดเลยนะ ของกินเยอะมากนะ มีข้าวโพด อันนี้เป็นแบบเหมือน นี่ไงปลาปลา นี่ไงปลาหมึก นี่นี่นี่โอเค นี่ไง คำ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 นี่นี่นี่ คน ของกินเยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปเดินมาดูนะ เหมือนเราจองร้านไว้ก่อนนะ มาดูก่อนนะจึ๊กจึ๊ก อืม Eating อ่ะ People come for eating โอ้ นี่ไง crab crab เออ many many this kebab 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 Tuki kebab one you want oh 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 yeah yeah <laughs> one give me one
Kebap sandwich, kebap wrap.
อืม yep this
Yeah.
yep เรามาลองเคบับอันนี้นะฮะ Where from Where from sir
Turkey.
ตุรกีโอ้ ทุกคนเขามาจากตุรกีนะ ทุกคน นี่
Spicy, no spicy, little spicy.
Spicy more spicy
Spicy, okay.
I can more spicy ว้าว เพราะว่าน่าจะเป็นอาหารหรือว่าเพลงก็ไม่รู้นะเรียกผมเข้ามาร้านเขานะนี่ทุกคน มาจากตุรกีนะตุรกีตุรกี เยอะ หนึ่งพันหนึ่งพัน
หนึ่งพันเยน
อ่ะเอ่อเงินไทยเป็นประมาณกี่บาท
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาทอ๋อโอเคโอเค
ร้อยห้าสิบสามร้อย
ไม่แพงมาก แล้วก็อันใหญ่ด้วยทุกคน อ่ะ thank you เออ try นะ try ไหม try one ร้อนไหม ไม่ร้อนนะ อร่อยไหมเฮ้ย very good yeah อ่ะทุกคน เราซื้อมาแล้วนะ แล้วก็จะลองกินดู อืม อืมอืมอร่อย อร่อย อร่อยมาก อร่อยเลยทุกคน อืมอืม spicy ของจริง อืม เราสามารถบอกเขาได้ว่า เอาเผ็ดน้อย เอาเผ็ดเยอะ และเผ็ดมาก ได้เลย ความสนุกของมันก็คือการซื้อของแล้วก็กินแล้วก็เดิน ประมาณนี้นะ อืม
One more ดี ดี ส่งเลย
ฟูจิ紅富士ダイヤモンド富士
อืม
プレミアム
พรีเมียม อืม
สั่งชุดใหญ่
สองหมื่นสอง
อืม
บิ๊กบึ้ม
สองพันเยน
อืมนี่ใช่ไหม we order เซตนี้ใช่ไหม
ใช่
ไม่でも
นั่นนั่นนั่นก็ทั้งด้วยกันไงโม
ทั้งหมด
ทั้งหมดนี่
Separate one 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 two three four five
อือฮึ
only one
อ๋อ one one set อ่ะหนึ่งที่
หนึ่ง อืมฮัทฮัทที่เหรอ
เออ
หนึ่งที่สองสองหมื่นสองพันเยนใช่ไหม
อ่ะ
อ๋อ
อ๋อมันก็สั่งที่นึงแล้วค่อยสั่งเพิ่มก็ได้มั้ง
อ่าพี่พูดจ้ะ
มาเรียกว่า
ร้อนมาก โอ้ โคตรร้อนเลย
ลบอีก
อุ้ยอย่างร้อนนะ
เปิดได้ปะวะ
โอ้ยมันอยู่ไฟเลย
มีอากาศเย็นถ้าอากาศเย็นๆยังพอทนนะนี่อากาศร้อนด้วย
เตานี่ถือว่าย่างหน้าเราสุกได้เลยนะ แค่เราไปย่างปลาก็เหมือนกับย่างหน้าให้เราสุกได้เลยตอนนี้ โอ้พระเจ้า แต่ร้านสวยมากนะทุกคน นี่ร้านจะเป็น feel แบบบ้านๆนะแต่แบบทุกคนต้องแบบ มานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมา ออเดอร์มีชุดอะไรเงี้ย สั่งเป็นเซตนะ ร้านนี้น่าจะอยู่มาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบปีแล้วมั้งร้านเนี้ย โอ้โห มาแล้วรวดเร็วมาก มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว อุ้ย
自分で焼いてくるんです。
そうです。
あ、そういうことなんだ。
เอาเร็วงานใหญ่แล้วทุกคน
こちらさんにんぶんです。
あとこっちに
โอ้ยอ๋อ
こっちにさん
งานใหญ่แล้ว
ここはとても熱いので踏んで使ってください。
หนักเลย
あ、そそそそれでいいんですね。
そうです。こちらのは強火ですね。
นะทุกคน นี่ก็จะมีวิธีการย่างนะ ก่อนจะย่างก็ต้องใส่ถุงมือก่อนด้วยเนี่ย อ่า นี่นี่
อันนี้น่าจะประมาณ
最後で直接のこれ
それはそのまま。
มีระบาด
最後
ทำไมอ่ะ
直接の炭の上入れてください。
はい。
これでは味はないので、
ผมถามคุณแล้ว
カニはどうやって食べるんですか。カニは。
ちょっと待ってください。
ร้อนกว่านี้ก็นรก
と野菜の
ย่างย่างเลย ย่างย่างเลยเหรอ พี่ถ่ายรูปพี่หน่อยดิพี่จะย่างลองย่างหน่อยดิ ตอนนี้
อะไรวะ น้ำหนักมันต้องได้ด้วยทากะ เออ คุณเป็นไหมเนี่ย ร้อนเหรอ
ประมาณนี้โอเค
เออทุกคนดูแลของตัวเองนะ
จะแดกยังต้องทรมานขนาดนี้เหรอวะ
โอ้ย เขาเรียกว่าพิธี พิธีกรรม พิธีการ พิธีทำ วิธีทำที่ละเอียด โอเคนี่ทุกคนสิ่งที่ผมเดินทางมา สิ่งที่ผมเดินทางมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะ ผมจะมากินสิ่งนี้นะทุกคน
สิ่งนี้เลยพี่
นี่ สิ่งนี้ สิ่งนี้และสิ่งนี้นะ นี่ปลานะ นี่นี่ทุกคน อากาศมันก็ค่อนข้างที่จะดี ชิลมากนะ
นี่พี่เดินทางมาไกลเพื่อกินปลาตัวนี้เหรอ
ใช่ครับ เราเดินทางมาเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมการกินของเขา ก็หลายคนก็อาจจะบอกว่าทำไมแค่กินแค่นี้ทำไมต้องทำพิถีพิถันขนาดนี้แสดงว่าเข้าเข้าไม่ถึง
ไม่ถึงนะร้อน
ใช่ ต้องนะ
ฮะแบบนี้เหรอ
มาก
อ๋อแล้วเธอถือมาทำไม
นี่มันชื่อร้านอะไรเนี่ย
<laughs>
สวัสดีครับทีนี้ก็เราก็มากินกินปิ้งย่างกันที่ฟูจิซังร้านนี้ก็จะไม่เหมือนชาวบ้านซึ่งร้านนี้
นะโมตัสสะ
ไม่ทำไม ไม่มึงถามยังไงเพื่อนมึง ไม่ถามยังไงเพื่อนมึงถามตลอดเลย
เอาละฮะตัวเนี้ย
ร้อนกิ๊บหาย
สั่งกัน
อ่า
นามามีเนี่ย
ไม่ได้ย่างแบบนี้นะครับนี่นะอ่า
นี่ เดี๋ยวเราจะลองมากินปลานี่นะฮะที่เราสั่งไปตอนแรกนะครับ
ปลาอะไรนะพี่
คนละไปแล้วเหรอ
รวมกันนี่แหละ ไม่ได้
แค่นั้นแหละไม่ต้องสั่งแล้วทรมาน
อืมอืมก็อร่อยดีนะ เขาใส่แค่เกลือนะ กินเลยนะ นั่นน่ะ ของใครยังไม่ได้ได้เอาไปกินเลยนะ อืม
ไข่ปลาคอด ผมไม่มีอะไรแย่กว่านี้แล้วล่ะ
ห้าดีกว่า
อืม
โอ้โห นี่นี่ เป็นนี่ไง สุกแล้ว อร่อย
เนาะมีอะไรเหรอนะ
ชิ้นอร่อย
ค่ะ น้องหนุ่มรู้สึกว่ากินไปแล้วเม็ดนึงไหม
เออใช่
เอาไข่ปลาไป กินได้แล้วไม่ไม่ร้อนแล้ว
ไม่กินหรอ
มันมันไม่
ไม่ไม่
อร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
ทำได้เลย
อร่อย
นี่นะฮะเขาบอกว่าเป็นวัฒนธรรมอืม แต่ขวดเหล้าขวดใหญ่มากนะทุกคน
เบ
เฮ้ยเฮ้ยเขาเทจนล้นเลยเว้ย
ทำมา
มันคืออะไร
มา
โอ้โห
ไม่ได้นะ
คือสัดส่วนของเขาเท่านี้ เขาไม่เขาไม่ได้เขาไม่แบบมันเขาไม่ได้เทล้น แต่สัดส่วนมันเป็นแบบนี้
หมดแล้ว
อืม
ไม่ร้อนแล้วคนได้แล้ว
ไหนทากะทำดูสิ อ๋อนี่
ใส่มาเสีย เรามาร่วม
ไม่ต้องร่วมหรอกต่างคนต่างกินนี่แหละ เฮียมันจะมาร่วมเฮียตอนนี้แหละ อาทากะเทหน่อยเทเลย
นะครับสามแก้วครับ
อ๋อเทแค่แก้วนึงอย่างนั้น
ถ้าหกนี่ซ่อมนะครับสามสิบวิ โอ้มีขนมหวานด้วย
มากเลย
โอ้มึงพิถีพิถันจริงๆนะ
ต้องยกแก้วมาติดติดขอบแก้วไหมพี่
สองหกนะ
น้องขนมหวาน
ค่ะ
มันลงในกล่อง
ดูดิ
หยิบแก้ว
มึงก็ไปทำให้เขาดูสิวะมึง
ไม่ แขนกูไม่
อ๋อวิธีเขาทำเขาทำแบบนี้
คุณแก้วให้กินจากกระบอกไม้ไผ่
คุณไป เนี่ยเรียนรู้บ้าง อะไรใหม่ๆเนี่ยเรียนรู้กันบ้าง เออ
เอาแล้วมาน้องมาซื้อซุป
โอ้โหซุปเส้นมีเส้น
นี่นี่
พี่เขาจะชน
จนชนแก้วครับโอ้ยมีซุปมีเส้นด้วยโอ้โหมาตอนหลัง
เออ
เป็นไงพี่ไดฟุกุอร่อยไหมพี่กี้
อร่อย
เป็นไงพี่เราดีไหม
สั่งก็ได้ว่า
แปลว่าแปลอะไรแปลด้วยแปลด้วย
นี่นะฮะ แล้วก็ตอนเหมือนเรากินอิ่มแล้วเขาก็จะมีซุปมาให้อีก
ได้ได้
เป็นไงตอนนี้ฉันหั่นให้
โอเคอยู่นิดหน่อยขอบคุณครับโอเค
โอ้โห
แต่ว่าพี่บูเขาดูหนาวมากเลยนะ
อืมก็ดูหนาวเลย
มันเป็นรสชาติยังไงอ่ะ
เหมือน
บางๆ
เหมือนใกล้ๆเหล้าแต่มันเป็นบางกว่าเหล้าลอง
บางๆ บาง
โซจู
อันนี้ถ้ากะอันนี้เรียกว่าอะไร ซุปเหรอ ซุปอุด้งหรืออะไรอุด้งเหรอ โอ้ นั่นน่ะ อันนี้อุด้ง อันนั้นน่ะ เอวเด้ง ตายเลย ตายเลย ว้ายอุด้ง อันนี้เอวเด้ง ตายแล้ว
ซิ่งไงซิ่ง
คอนเสิร์ตเหรอ
ไม่มันซิ่งไอโซ่โอโซโซกุ
มันควรปะ
แหวนญี่ปุ่น
เขาแกล้งกันเหรอ
ไม่แหวนญี่ปุ่น โบโซโบโซโซ
โบโซสุกุ
โบโซโซกุ
ดังเข้ามาในรถเรา
ดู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 มันขับ
ยกล้อปะ
โบโซโซกุอ่าซิ่งมันไม่ยกหรอก
เครื่องเขาเสียแน่เลย
ไม่เสียมันกดมันขับรถเบิ้ลไงพวกโบโซ่แก๊งโบโซ่
ตลอดทางแน่เลย
อ๋อรถจากข้างบนเราไงพี่ รู้ว่าเราจะมาก็ต้อนรับหน่อยรู้ว่าพี่บูมา ดูดิ
อ้าว ให้
กูสงสารดิ ขนาดเราอยู่ไกล
เอ่อตอนนี้เพื่อนๆจะพาผมไปไหว้พระนะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นเทศกาลที่มีหนึ่งปีคือหนึ่งครั้ง ก็จะไปไหว้พระตอนกลางคืน แล้วก็เขาบอกว่าในวัดเนี่ยในศาลเจ้าเนี่ยจะมีเบียร์ขายด้วย เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองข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 องญี่ปุ่น เอ้ people where we go where we go to see the Buddha
We gonna see the Buddha.
Okay okay อืม lucky อ่ะ lucky lucky เออ
株式会社ティーエムティー様、ますますの商売繁盛、家内安全。
โชคดีนะวันนี้ได้เห็นคลิปนี้ถือว่ามันเป็นเทศกาล Yeah lucky lucky people lucky
あ、これ動画になっちゃってるけど。
Lucky for work lucky for everything ใช่ไหม Yeah yeah it's cool. ก็น่าจะเป็นเหมือนงานวัดบ้านเรานะฮะ ที่มาขอพรเด็กๆ เด็กสาวเด็กหนุ่มก็มาขอพรกันที่นี่ ทุกคนมาขอพรแล้วก็ขอให้ lucky โชคดี ทุกคนก็บางคนก็อาจจะมาขอพรให้มีแฟนหล่อๆสวยๆแล้วก็ขอให้ชีวิตโชคดีนะฮะผมสังเกตว่าส่วนมากทุกคนจะเป็นเด็กวัยรุ่น so young people come here per se good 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 นะ โอเค ขอบคุณนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
โอ้เขากอดกัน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 เขากอดขอบคุณมากค่ะทากาเจอกันนะ see you นะ see you นะ
See you see you next year.
เออไอ้กอดกันดิซิเพื่อนรักอ่ะเพื่อนรักกอดกันดิซิเพื่อนรัก เพื่อนรัก เพื่อนรักโอ้กอดกันกอดกันสิเพื่อนรักอ่ะ <laughs> see you นะทากานะ bye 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 เอออืมเอาโอ๊ยเอาเอาไปเลยทากาเอาไปเลย เออ <laughs>
ก็ล้มแล้วต้องมีคนช่วย ใครไม่มีอันตราย